เฮ้ยไอ้เหี้ย ด่า
Go it get better อ๋อมันแบบว่า
ว่าใจ
ผีแม่งมาเขียนว่าไปเลยมันจะดีกว่า เฮ้ย
ใครวะ
ต่อหน้าต่อตา
ใครวะ
เอาไอ้เหี้ยมันออกมันเป็นไม้เล็กๆเนี่ยเหรอสัตว์กูไม่ได้ดู
ใช่ ใช่ใช่ผมก็
รู้เป็นทางเดินไอ้เหี้ยกูตายเลย
ไอ้ เหี้ย
แล้วเดินลงไปเลย
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีวิ่งลงไป ตกใจรู้ว่าโดนอะไรดึง
Don't get lost อย่าหลง อ๋ออันนี้ไงแบบใน TikTok เลยที่มันจะมีตัวละครที่แบบ
โอ้
งั้นเราควรไปด้วยกันไหมหรือควรแยก
มันควรจะแยกกันเลยเพื่อความฮา
ไม่จอมันสั่นนะไม่จอมันสั่นวะ
เออ
แยกกัน พี่สองจอแยกกันอะไร ไม่แยกเราไปด้วยกันเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปนี่ดีกว่า
เฮ้ยใครวิ่งตามกูวะ
ไม่มีอะ
ผม พี่เป็นรอด้วย
เป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยอะไรอะ
ที่กูหลง
อะไร เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เดียวว่าใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยใครใคร
ผมเจอเฮ้ย
อุ้ยใครใครอันนี้ใคร
มันมีตัวเหมือนมันมีตัวเหมือนไม้ไฟพายมา
ไว้ ไว้ไฟ ไว้
นี่นี่มันมาแล้ว
ไว้ไฟวีสอง
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอันนี้ใครอันนี้อันนี้
อันไม่รู้เฮ้ย
ไว้ไฟวีสอง
เป็นตัวปลอม
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ใครอันนี้ไอ้
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่
เหี้ย
ไม่ใช่
ใคร
เฮ้ย
ใครใครไม่ถือไฟฉายคนนั้นเลย
วิ่งเร็วมากเลย มันเรียกไอ้อันนี้ใครอันนี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดีย
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน
ไอ้เดียต่อย
ถ้าผมอยู่คนเดียว
เด็ดแม่
ไอ้เหี้ย ผมอยู่คนเดียว เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้ผมไม่เชื่อใคร
แม่ง แม่งวิ่งใส่ตัวจริงเลยไอ้เหี้ยอุ้ยเหี้ยใครเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครอะ เฮ้ยเอออันเนี้ย
ถือไฟฉายดีเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นใครน่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไหนไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยรอกูด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้
เฮ้ยอันนี้ใครอะ
รอกูด้วยรอกูด้วยน้องน้องน้อง
Balladeer V2 Balladeer V2 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขี้ยวแล้ว
เฮ้ยกูเจอลิฟต์กูเจอลิฟต์อะไรอ่ะทำไมมันลิฟต์มันไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ
ตัวผมแม่งไล่ตามตัวเอง
โอ้โห
0/4คืออะไรอ่ะอะไรคือ0/4 อ่ะ
ไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ย กูไม่ใช่ละวิ่งใส่กูอย่างเงี้ยเฮ้ยผมเจอสวิตช์เจอสวิตช์อ่ะกูแตก
อ๋อมันต้องเปิดสวิตช์สี่อันต้องเปิดสวิตช์สี่อัน
เฮ้ย เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยผมโดนพิซซี่พิซซี่ล่อ
สวิตช์หน้าตาเป็นไงวะ
มันจะเป็นกล่อง
ผมเปิดไปแล้ว
สีแดงดำๆกล่องสีแดงดำๆ
เปิดไปอันหนึ่งอะ
ที่ผมเจอหนึ่งผมกดไม่ทันไอ้เหี้ยโดนพิซซี่ฆ่าก่อน
โหแล้วแม่งไล่ตามผมมาสองตัว
ไอ้เหี้ย
เธอเปิดอะไรอ่ะไอ้เหี้ยหลอน
ผมโคตรฮอต พี่ผมเปิดได้อีกอันหนึ่งแล้ว เอ้าผมโดนพี่เป็ดต่อยคืออะไร
เออพี่เห็นมันฆ่าพี่เห็นมันฆ่าอีกแล้วพี่เห็นแม่ง
กูอยู่ไหนยังไม่รู้เลยพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
พี่เห็นแม่งหักเหลี่ยมโหดแม่งฆ่าผมกับเดีย
มึงไม่ชอบโกโจเหรอ
เอเออาก็จะต่อยอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะกระเป๋าเนี่ยอุ้ยอุ้ยมึงวิ่งใส่กูอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ผมเพิ่งตายอะ
วิ่งใส่กูอย่างนี้เลยเหรอ
ถือไฟฉายพี่ได้รู้ว่าใครเป็นใคร
ไอ้เหี้ยเดีย ไอ้เหี้ยเดียตัวปลอมไอ้สัส
โอตาตัวปลอม
เป็นใครอ่ะ
เฮ้ยไว้พายไอ้เหี้ยแม่งสองตัวเลย
อันนี้ผม อันนี้ผมอัน
มัน
ไอ้อันนี้ใคร
นี้ผม อันนี้ผม
ไอ้นี่ใครไอ้เหี้ยนี่ใครไอ้เหี้ย
อันนี้ผม
เฮ้ยอันนี้ใครอะเฮ้ยอันนี้
นี่ใคร กูตาย
เรียบร้อยโดนต่อยไอ้เหี้ยเดียวอะไรกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเดียวไอ้
อันนี้ผมพ่อ
ไม่น่าเชื่อถือ
เหี้ยเดียว
มึงอ่ะ
ไม่ไอ้ที่ผมมีจริงไอ้ไว้พายอะแต่ไอเดียไม่ใช่ ไอ้เหี้ยเดียวมันไล่ไม่หยุดเลย
ไม่รู้ตอนนี้ผมไม่ไว้ใจใคร
อันนี้ใครเนี่ย อันนี้ใครเนี่ยโอ้ยเยอะแม่งลิซี่ลิซี่
อันนี้กูอันนี้กู
ไอ้เหี้ยไว้พายสองคน
ใคร
ไอ้เหี้ยไว้พายสองคน
ยี่ไม่ฟันตัวปลอม ยี่ไม่ฟันตัวปลอม เฮ้ยมันย่อมันย่อมันย่อไอ้เหี้ยมันแอบไว้เฮ้ย
เฮ้ยนี่ใครอะ นี่ใครอะ
ยี่ไม่ฟันตัวปลอม เฮ้ย หลังมึงอะหลังมึงอะ
เอ้า
หลังมึงอะ ไอ้ควายไม่พายตัวปลอมเป็นสัตว์
ดักนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมันย่อด้วยไอ้เหี้ยดูมันย่อดิมันโคตรเนียนมันย่อ
เอาเหี้ยเข้าไงอ่ะ
เอ้า ดูมันย่อดิ
เอ้า
เอาเหี้ยวิ่งแล้ว
อุ้ยเหี้ย
ไปแล้ว
ไปเลยไอ้เหี้ย
เอ้าไม่ตามผมเอ้าแล้วคุณจะตามผมมาทำไมวะ
ไม่แล้วเวลาผมถือไฟแช็กคุณเห็นว่าผมถือปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอเออเหี้ย
มันมีผีกี่ตัวเนี่ย
ก็มีอย่างละสามไอ้เหี้ยใครเนี่ย
ไม่รู้อะแต่ที่รู้มันเหลืออยู่สองปุ่ม
เฮ้ยผมเจออะไรผมเจอลิฟต์ ไอ้ผีไม่ตามผมอะนะ
เดี๋ยวหลังมึงอะเดียเดีย
ไหนไหน เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนดักดักหน้า
กูโจก ที่มันจะกูโจกอะไรเนี่ย
โคตรที่ หนีเสือป่าจระเข้
นี่ไง มาแล้ว ไอ้ที่ย่อใครเนี่ยกูไม่ใช่แล้วถ้าย่อแล้วไม่พูดอย่างนี้เนี่ย เอ้ยไม่ค่อยกดตีไม่ย่อด้วย ไม่ย่อซะเนียนเลย เยโกโจวิ่งไล่ผม โอ้โหห้องตันอีกชิบหายพ่อมึง
ในสวิต
ไหนอ่ะ
เด็กเกียร์มาสวิต
เหลืออยู่สองอะ
ไอ้ที่ผมเจอจากห้องตัน โอ้ยมันมี stamina หมดเหรอเนี่ยผม หรือเปล่าเฮ้ยผมเจอสวิตแต่กูจะกดทันไหม
เหลือสองอันสวิตอ่ะ
กดทันผมกดแล้วผมกดแล้วนึง
เหลือหนึ่งอะ
เหลือหนึ่ง
ไม่เจอเลยกูไม่เคยเจอสวิตเลย
เหลือหนึ่ง ใครอะข้างหลังอะโอ้โหไม่น่าถามเลยแม่งวิ่งใส่อย่างงี้ <laughs> แต่แรกแม่งเดินเหมือนคนเลยหาปุ๊บแม่งหันหลังอุ้ย ที่โกโจ
ไอ้เหี้ยบางที
เฮ้ยเฮ้ย
ฆ่ากู
จะแกล้งเพื่อนนะวิ่งจะวิ่งใส่เพื่อนไม่เสร็จมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โดนต่อยอีกแล้ว
เออแล้วแม่งบางทีมันย่อเลยนะบางทีแม่งย่ออะแม่งกดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วถ้าไม่ย่ออย่างงี้ไม่ใช่แล้ว ไอ้เหี้ยอย่าตามกู ใครวันนี้เป็นเลยตัวจริงตัวปลอมเนี่ย
ใครวะนะ เฮ้ย
<laughs>
เอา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 
ไอ้เหี้ยตัวจริงกันหมดเลย
เอาเอาข้างหน้า
ไอ้เหี้ยนี่ตัวปลอมไอ้เหี้ยชื่อ
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย Balladeer มันไม่ไล่ผมแล้ว อีกหนึ่งมันอยู่ไหนวะใครจะไปหาเจอวะเนี่ย แล้วต้องไปหาลิฟต์อีกโอ้โห
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยเอาอันนี้ไม่ใช่ ไอ้นี่ใครอ่ะ
อย่าถาม
ทำไมทีไฟมันเดินช้าวะมันไม่วิ่งอ่ะ
ถ้าไม่วิ่งก็ไม่ใช่ดิถ้าไม่วิ่งก็ไม่ใช่เลย มันจะย่อก่อนไอ้ตัวเหี้ยมันกวนตีนมันจะย่อก่อนแล้วก็วิ่งไล่เรา
หรือมันไม่เห็นกูวะ
มันจะย่อก่อนมันจะย่อก่อนพี่แล้วมันค่อยวิ่งใส่เราตอนนั้นมันพร้อม
เอาใช่ไหมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ไอสัตว์ห้องตันน่ะ
ไอ้แค่หายากเลยวะ
มีคนกดไปแล้ว
เฮ้ย กูว่าไม่ใช่เฮ้ย
ไม่ใครวะน่ะ
เอาอีกเหี้ย แล้วไอเดียมันพูดพอดี ผมเห็นไอ้เหี้ยตัวเปล่าเดียววิ่งมาแล้วเดียวไม่พูดเดียวว่าใครวะน่ะผมก็เลยหยุด
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจอตัวปลอมตัวเองไอ้คุยโคตรเหี้ยเลย
เดดิโต
ไอ้เหี้ย ตอนแรกผมไม่งวิ่งหนีแล้วนะ
เฮ้ยใครอะ ใครอะ แม่งย่ออย่างงี้ไม่ใช่แน่นอนไปดีกว่านี้
ตอนแรกอะผมแม่งผมวิ่งแล้วนะไอ้เจ๊เดียพูดว่าใครอะไอ้โหไอ้แต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยผมเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงเปิดแล้ว
รีบเปิดเลยรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิด
ไหนด้านไหนวะในลิฟต์
โอ้ไปหาลิฟต์เจอ
เนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วน้อง
เฮ้ยเดียละ
เลยไอ้เหี้ย
เดียเอาด้วย
เดี๋ยวมันก็ว้ามา
ได้เหรอ
เอา
เดี๋ยวมันก็ว้าไป
แล้วมาได้วาร์ปอะ
เดียคนเดียวกับร่างบอลสามตัว
โอ้โหหลอนนี่ไงวาร์ปแล้ว